ข้อ26แบบรูปการซ้อมขี่จักรยานของเด็กชายดำ วันที่1 1วันที่2 2วันที่3 2วันที่4 3อ่ะดูแบบนี้เลยนะครับ1 2 2 1 2 2 3 3 3 1 2 2 3 3 3 4 4 4 5 5 5 1ก็1ตัว2 2ตัวไล่ไปแบบนี้เลยนะครับ1 1ตัว2 2ตัว1 2 2 3 3 3 4 4 4 5 5 5ก็5ตัวไปเลยนะครับ ถ้าเด็กชายดำขี่จักรยาน ครบ15วัน จะได้ระยะทางรวมกี่กิโลเมตร วิธีคิดเห็นไหมนี่1 2 2 3 3 3 4 4 4 4 5 5 5 5 5นะครับ5ก็5ตัว4 4ตัวนะครับ วิธีบวกแล้วก็บวกมา อันหนึ่งมี กี่ตัว1ก็1ตัว2 4ตัว3 3 3ตัว4 4ตัว5 5ตัวนะครับ บวกแบบคูณเอาก็ได้นะ3มี3ตัวก็9 4มี4ตัวก็16 5มี5ตัวก็25นะครับบวกกันเป็น55เทคนิคบวกหรือเราจะบวกแบบ1แล้วก็2บวกกัน2บวก2เป็น4 3 3เป็น9ก็ได้นะครับบวกกันเอาตั้งแต่1ถึง5ถึงนี้นะครับมีกี่ตัวมาบวกกันก็จะได้55นะครับ ข้อ27จำนวนและชนิดของนมต่างๆ5ชนิด ของร้านสหกรณ์โรงเรียนแห่งหนึ่ง กำหนดให้นม1รูปแทน10กล่อง1รูปก็10กล่อง4รูปก็40 4คูณ10นะครับ3รูปก็3คูณ10 30 4รูปก็4คูณ10 40 2รูปก็2คูณ10 20 2รูปก็2คูณ10 20เขาถาม จากข้อมูล ข้างต้นถ้า จะเก็บนม2ชนิดลงใน ลังกระดาษที่บรรจุนมได้50กล่อง บรรจุได้50กล่อง นม2ชนิดใดสามารถบรรจุลงทางกระดาษได้พอดี ลังกระดาษได้พอดีนะครับ ช้อยที่1สตรอเบอรี่เท่าไหร่สตรอเบอรี่กับ สตรอเบอรี่กับ โกโก้นะครับสตรอเบอรี่20โกโก้40เป็น60ไม่ได้ ต่อไปรสหวานกับรสสตรอเบอรี่รสหวาน30สตรอเบอรี่20ก็เป็น50พอดี choice ที่ถูกต้องนะครับ ส่วน choice ที่3โกโก้40ส้ม20ก็60ไม่ถูก choice 4ก็70ไม่ถูก นะครับ choice ถูกคือ choice ที่2